มาค่ะ วันนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการถอดล้อท่ามกลางสายฝนนะจ๊ะ ออกบริการนอกสถานที่พี่น้อง ฝนก็ตกแซงแซแซงแซเป็นพักๆ เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด ก็ซ่างมาเถาะ เฮาหาเงินพี่น้อง อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เป็นหวัดแล้วเด้นี่ นี่ช่างของเฮาไปถอดล้อมาแล้ว เปลี่ยนยางนะคะ เปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์พี่น้อง มา เฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็สิออกไปใส่บาดนี้ ตอนแรกล้อนี่มันเป็นล้อแท้เนาะ แล้วมันแตกเมื่อวานนี้ เพิ่นเลยเปลี่ยนออกมาใส่อะไหล่ แล้วอะไหล่ก็แตก งานก็เลยเข้า ก็เลยเอิ้นช่างเนาะพี่น้องเนาะ หาวิธีนะคะ ขึ้นแม่แรงนะจ๊ะ บางอย่างก็อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้อยเป็นคนทำงานนำ ถือกล้องนำ ตั้งกล้องบ่ได้ ฝนตกห่ำ นี่ หามุมเด้อพี่น้อง หามุมขึ้นบ่ได้ นี่ บัดนี้ เอียง เอียงนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นแล้วแน่เบิ่งนำเด้อ แต่ว่าก่อนขึ้นน่ะหนุนล้อเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งขวานี่เด้อ หนุนหน้าหลังให้เรียบร้อยเด้อ บ่ซั้นมันสิแล่นหนี อันนี้รถมัน รถหนักนะคะ ขึ้นมักง่ายบ่ได้เด้พี่น้อง ค่อยๆ ขึ้น เอียงจักหน่อยเด้ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาจะเข้ร่มมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เอาแม่แรงร่มตัวยาวๆ มา อันนี้มันอยู่เทิงรถอยู่แล้วนะ ก็เลยมักง่ายแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ต้องเซฟเจ้าของล่ะพี่น้อง แม่แรงหยังก็ได้ ก็จะขึ้นยากจักหน่อยเด้อพี่น้อง แม่แรงตัวนี้ อันนี้ก็ 60 ตันนะคะนี่ บ่แม่นน้อยๆ ตันเด้ แต่ว่ารถเพิ่นน่ะหลายเติบ รถบรรทุกน็อตเต็มคันรถ น็อตก็หนักเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นแล้วแล้วเฮาก็มาถอดล้ออะไหล่ออกพี่น้อง นี่ค่อยๆ หมุนด้วยกากบาทเช่นเคยนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าช่างข้อยก็นั่งมิ่นๆ ได้เป็นตะหงายหลังแตงตกน้ำให้ ทำงานข้างนอกมันก็จะประมาณนี้นะคะ ทุลักทุเลนิดนึง ประเมินสถานการณ์บ่ได้พี่น้อง นี่ดีนะช่วงนี้ฝนซาๆ แหน่จักหน่อย ตอนเรามาเอาล้อไปเปลี่ยนยางนั่นฝนบักแฮง เฮาก็เทียบเบิ่งพี่น้องได้บ่ ลองเทียบเบิ่งก่อนเด้อว่าได้บ่ ลางเทื่อเฮาขึ้นแม่แรงบ่สูงเนาะ เอา ได้บ่พ่อใหญ่ บ่ได้พี่น้อง บ่ได้ น็อตเข้าบ่ได้ มันบ่ตรงเนาะพี่น้องเนาะ แก้ปัญหาด้วยการขึ้นใหม่นะจ๊ะ แต่ก่อนสิขึ้นเฮาก็มาขนขอนพี่น้อง ขนอยู่ท้ายรถนี่ล่ะ ขอนอยู่ท้ายรถข้อยเอาไปเบิดซุอันนี่พี่น้อง อันนี้ก็ไปค้ำแคสซี่นะจ๊ะเนาะ ฝั่งพุ้น คือแบบว่าเวลาขึ้นสูงๆ อีหลี มันสิเอียงหั้นนะ เวลาถ้ามันมื่นหรือว่าแม่แรงหลุด มันตกลงมา มันก็สิได้มีขอนค้ำ เซฟเฮานี่ล่ะ เซฟรถเพิ่นนำ อันนี้คักๆ พ่อใหญ่ บ่ได้พี่น้อง มาบัดนี้ ก็จะเอาขอนทั้งหลายแหล่ซุมแบนๆ นี่เข้าไปฮองใต้แม่แรง เห็นบ่ รถก็ก่ายไปก่ายมา ตาย้านตาย้านเด้ ฮองเรียบร้อยพี่น้อง ขึ้นแล้วเด้อจ้าเด้อ อันนี้ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเซ ย้ายหน้าย้ายหลังจนได้หม่องแล้วล่ะ ช่างเพิ่นก็ค่อยๆ โยกเด้อ แน่คักๆ พ่อใหญ่ ได้ไม่ได้ ย่างวนมาเบิ่งอีกเด้อพี่น้อง หนุนล้อดีๆ นะคะ เช็คดีๆ หลังจากนี้ก็จะประกอบพี่น้อง ประกอบคือเก่าแล้วจ้า เอากากบาทขันคือเก่า เป็นหยังจั่งบ่ใส่บล็อกลมติ ฝนตก ปั่นลมบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็ได้คือกัน สำหรับผู้บ่เป็นช่างเนาะ ผู้ที่สิเฮ็ดเองกลางถอกกลางทางก็ใส่กากบาทนี่แหละจ้า มีติดรถไว้เด้อ กับแม่แรงน้อยอันหนึ่ง ค่อยๆ หมุนเด้อพี่น้องเด้อ ขันเข้าให้มันพร้อมกันเด้ ขันเอียงบ่ได้เด้ เดี๋ยวมันติดข้างใดข้างหนึ่ง มันแล่นบ่ได้เด้รถน่ะนะ ต้องขันเข้าให้พร้อมๆ กันทั้งสองด้าน ให้มันเข้าเสมอกันว่าเถาะไป เอาง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ขันแน่นๆ เอาให้แน่นนะพี่น้องเด้อ แน่นแบบตึงๆ มือเฮาพุ้นล่ะ จนยู้บ่ไปพุ้นล่ะ เอาให้ชัวร์ นี่ หลังจากนี้เพิ่นก็ใส่แป๊บโหนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเฮาน่ะก็สิมาเก็บอุปกรณ์ออกพี่น้อง นี่ล่ะ ซุมอยู่ใต้ท้องรถที่ข่อยงัดมา นี่เฮาต้องเอาออกให้เบิดเด้อพี่น้องนะเด้อ แป๊บเนี่ยเด้อ ที่เพิ่นโหนนั่น เห็นบ่กลมๆ นั่น โหนเฮ็ดหยัง โหนกากบาทให้น็อตมันแน่นพี่น้อง เห็นบ่แม่แรงข่อยเอียง นี่เสร็จเรียบร้อย ลูกค้าก็เดินทางกลับบ้านได้ หลังจากนี้เฮาก็สิเก็บของนะพี่น้อง เก็บของขึ้นรถ แล้วก็เก็บแม่แรงของเฮา มา บัดนี้พ่อใหญ่ช่างเจ้าไปเอาแม่แรงขึ้นรถเด้อ รถก็หลายหลายเด้พี่น้อง วุ่นวันวุ่นวันอยู่ ข้อยก็เทิงเฮ็ดงานเทิงย้านรถเหยียบบักแอวข่อยคือกัน ลากมา ลากมา พ่อใหญ่ แล้วแล้ว ฟ้าวเมือบ้านไปหาอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้า มันสิไข้ นี่ และแล้วเราก็ได้ค่าแรงเรียบร้อยนะจ๊ะ มา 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 คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า